สำหรับตอนนี้นะครับสำหรับเรามองดูแล้วเว็บ search เนี่ยเหมือนของ Google แต่เวลาเราสั่ง search เนี่ยครับหา ก็มันกลายเป็นเว็บ search ตรงนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ นี่เราจะปรับยังไงเหรอเราก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงมุมขวามือด้านบนเนี่ยครับคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับมันเป็นภาษาอังกฤษอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ผมเคยสอนไปแล้ว เราเลือกคำว่า setting ตรงนี้ครับ หรือการตั้งค่าในภาษาไทยนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เราตรงคำว่า search เนี่ยครับ เราตั้งเป็นเว็บทั้งที่มันมี Google อยู่เห็นไหมฮะ เราก็เลือกให้เป็น Google ซะถ้ายังไม่แน่ใจนะครับ ลองดูหน่อยสิ นี่เห็นไหมครับ ไอตัวเว็บตัวนี้ครับ เราสามารถที่จะลบออกไปได้เลยนะครับ เพื่อความชัวร์ครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับก็ลบออกไปให้หมดครับไอ้ส่วนนี้ตรงข้างล่างไม่เกี่ยวนะครับ แต่จะลบทิ้งไปก็ได้ มันก็จะเหลือเฉพาะ Google Search ของ Google อย่างเดียวตามต้องการของเรานะครับ เสร็จแล้วก็กดโดนครับโดนแน่ๆครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้เราก็ลองปิดดูสิครับปิดเสร็จแล้วก็ปิดไปนะครับ อันนี้ลองปิดสิครับแล้วเปิดขึ้นมาใหม่อินเทอร์เน็ตครับลอง search ดูสิครับ search จากตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นของ Google แล้วครับ ไม่เป็นของเว็บอื่น ไม่เป็นของเบราว์เซอร์อื่นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้เว็บ search ในการค้นหาเป็นของ Google ก็ตั้งกันแบบนี้แหละครับวันนี้ <coughs> ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆครับ จาก jam aromdee นะครับ อยากเรียนซ่อมคอม อยากทำเพลงโฆษณา อยากทำสปอตโฆษณา อยากเรียนเพื่อไปประกอบอาชีพ ก็ติดต่อกันมาได้นะครับ jam aromdee 088 644 2407 วันนี้สวัสดีครับ